สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้ค่ะพลอยจะพามาแนะนำนี่ค่ะ ตู้โชว์ดาวไลท์นะคะ ที่ไว้โชว์โมเดิร์นนะคะ หรือว่าจะไว้เป็นหิ้งพระก็ได้นะคะ โชว์พระโชว์ของอะไรแบบนี้นะคะ ที่สวยๆเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะคะ สินค้าจะเป็นยังไงรายละเอียดยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะใครที่กำลังมองหาตู้โชว์ไว้วางโมเดลสวยๆหรือเอาไว้ตั้งโชว์วางพระไว้บูชาก็ดีนะคะ วันนี้พลอยขอแนะนำรุ่นนี้ค่ะ กับชื่อรุ่นว่า Aura สาม นะคะ เป็นตู้โชว์ขนาด หกสิบ เซนค่ะ แล้วก็มีความลึกของตู้อยู่ที่ สี่สิบแปด เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรเก้าสิบ เซน เป็นตู้บานกระจกนะคะ ที่มี สอง ลิ้นชักให้ด้วยนะ มาพร้อมกับกุญแจล็อกให้ด้วยในตัวนะคะ ในส่วนของแผ่นบางหลังก็จะเป็นกระจกเงาสะท้อนนะคะ ที่เพิ่มมิติของตัวตู้ให้ดูกว้างขึ้นไปอีกค่ะ และตัวแบ่งชั้นนะคะ จะเป็นแผ่นกระจกค่ะ ที่ลูกค้าสามารถปรับระดับความสูงได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ บางทีบางชั้นเนี่ยอยากให้แคบหน่อย หรือบางชั้นอยากให้สูงหน่อย ก็สามารถปรับได้ตามอเนกประสงค์เลยค่ะ ทั้งยังรับน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ก็คือรับน้ำหนักได้ชั้นละ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อชั้นเลย แข็งแรงทนทาน พร้อมกับมีไฟดาวไลท์ที่เป็นสี warm light ให้ด้วยในตัวนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมาในราคาเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโดยอย่างที่เห็นนะคะนี่ค่ะ ทางเราก็มีโชว์โมเดลไว้ด้วยนะคะ เป็นตัวนาฬิการ้าน Wisdom นั่นเองนะคะ ซึ่งดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆ บางทีเราเอาไปวางไว้ในตู้อย่างเดียวที่ไม่ได้มีไฟหรืออาจจะเป็นวางแบบพื้นๆ มันก็จะไม่ได้ดูโดดเด่น แต่ถ้าเอาเป็นตู้โชว์ดาวไลท์นะคะ ที่ดูสวยนะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือเพิ่มมูลค่าให้กับตัวโมเดลอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันก็จะยิ่งดูโดดเด่นมากขึ้นไปอีกนะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ ลูกค้าบางท่านของพลอยเนี่ยเขาก็เอาไปวางเป็นพระนะคะ ทำเป็นหิ้งพระก็ได้นะคะ เพราะว่าดูสวยมากๆเลยอ่ะใครสนใจนะคะ ที่อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักแชทได้ที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีทางเพจ Facebook ของทางร้านด้วยค่ะ ร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านนะคะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่งค่ะ ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ และหน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ ตรงถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ นะคะ ในละแวกพระรามสาม กรุงเทพมหานครนั่นเอง ใครที่สนใจอยากมาดูสินค้าตัวจริงนะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ร้านบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพลอยต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากทางร้านอีกค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย